สวัสดีเช้าวันอังคารที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับ Fund Strategy in Focus นะคะ ที่จะมีการอัปเดตสภาวะการเงินการลงทุนปัจจัยที่มีผลต่อการลงทุนสะท้อนมายังกลยุทธ์การลงทุนในกองทุนรวมโดยฝ่าย Strategic Wealth ยู โอ บี เค เหียน Fund ค่ะ ตลาดหุ้นทั่วโลกค่ะอยู่ในลักษณะของการ sideway นะคะ เพื่อรอปัจจัยใหม่ๆ อย่างไรก็ตามค่ะนักลงทุนทั่วโลกยังให้น้ำหนักกับการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐนะคะ ซึ่งค่อนข้างมากในสัปดาห์นี้นะคะ ประกอบกับการประกาศผลประกอบการที่สัปดาห์นี้จะเป็นหุ้นกลุ่ม Big Cap ของกลุ่มเทคแล้วก็กลุ่มพลังงานนะคะ และรวมถึงกลุ่มธนาคารในภูมิภาคยุโรปนะคะ นอกจากนี้ก็จะมีผลประกอบการในทวีปเอเชียด้วยค่ะ โดยไฮไลท์สำคัญนะคะสำหรับตัวเลขเศรษฐกิจที่นักลงทุนให้น้ำหนักก็คือตัวเลข พี ซี อี Deflator นะคะ ที่จะประกาศในวันศุกร์นี้ค่ะ ถือว่ามีความสำคัญมากนะคะ รวมถึงตัวเลข อี ซี ไอ หรือ Employment Cost Index นะคะ ซึ่งจะเป็นการบ่งชี้ถึงแนวโน้มของดอกเบี้ยสหรัฐค่ะ ทั้งนี้ Bloomberg Economist ค่ะ ประเมินว่า Core Service Inflation ซึ่ง Powell เนี่ยใช้เป็น Super Core นะคะ หรือเงินเฟ้อบริการที่ไม่รวมตัวของที่อยู่อาศัยนะคะ ก็คือ Core Service Ex Housing นั่นเองนะคะ และ อี ซี ไอ ค่ะ จะมีการเร่งตัวขึ้นในเดือนมีนาคม โดย factor ตัวแปรเหล่านี้ค่ะ จะยังคงมีความหนืดทำให้ยังอยู่ในระดับ สี่ถึงหกเปอร์เซ็นต์ ในช่วง หก เดือนที่ผ่านมานะคะ แม้ว่า Core Goods หรือรวมถึงตัวของ Energy เนี่ยจะมีการปรับตัวลดลงแล้วก็ตามค่ะ การคาดการณ์อัตราเงินเฟ้อล่วงหน้า หนึ่ง ปีของ University of Michigan นะคะ ประเมินว่าเงินเฟ้อจะอยู่ในระดับที่ สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ และหาก Core Inflation นะคะ ยืนที่ สี่ถึงหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ดอกเบี้ยที่ขึ้นแต่ ห้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ อาจจะไม่เพียงพอก็ได้นะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ ล่าสุด Fed Speak นะคะ ก็ชี้ให้เห็นถึงความเชื่อมั่นที่ร่วมกันใน เอฟ โอ เอ็ม ซี นะคะ ว่าจุดสิ้นสุดของการควบคุมเรื่องของดอกเบี้ยเนี่ยใกล้เข้ามาแล้วนะคะ โดยมีการบ่งชี้เรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย จากเดิมที่ขึ้นมา ห้าสิบ basis point ตลอดเวลานะคะ ตอนนี้ก็เริ่มชะลอตัวลงมาแล้วนะคะ เหลือประมาณ ยี่สิบห้า basis point ในครั้งล่าสุดของการประชุมเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะทั้งนี้ค่ะยังมีความเห็นที่ไม่ลงรอยกันนะคะ ของคณะกรรมการเฟดแต่จากถ้อยแถลงของเฟดคลีฟแลนด์นะคะแมสเตอร์นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นสาย hawkish เลยนะคะ ก็มีการบ่งชี้ว่าไอตัว มาตรฐานการปล่อยสินเชื่อที่เข้มงวดขึ้นนะคะ หลังจากที่เกิด banking crisis เมื่อเร็วๆนี้นะคะ อาจจะทดแทนการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยหลายครั้งได้นะคะ ซึ่งจากถ้อยแถลงดังกล่าวนะคะ ก็เป็นปัจจัยที่ทำให้เชื่อได้ว่าเฟดเนี่ยอาจจะเริ่มส่งสัญญาณของการชะลอการขึ้นอัตราดอกเบี้ย และจาก credit crunch ที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงไตรมาสสองนี้นะคะ จะเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้เศรษฐกิจเนี่ยเข้าสู่ภาวะถดถอยและกดเงินเฟ้อลงไปด้วยนะคะทำให้ไม่มีความจำเป็นที่เฟดอาจจะต้องเร่งขึ้นดอกเบี้ยอีกค่ะ ประเด็นเรื่องของมาตรฐานการให้กู้ยืมที่จะเข้มงวดขึ้นนะคะ หลังจากที่เกิด banking crisis นะคะ หรือ credit crunch เนี่ยนะคะ จะทำให้เกิดแรงกดดันในกลุ่มของธนาคาร ซึ่งตามมาด้วยการลดต้นทุนหรือการ lay off คนออกนะคะ แล้วก็เพิ่มเงินทุนสำรองที่มากขึ้น ก็จะทำให้กำไรเนี่ยลดลงโดยจะนำไปสู่การลดลงของค่าใช้จ่าย และก็กดดันเศรษฐกิจภาพรวมนะคะ รวมถึงเงินเฟ้อด้วย ทำให้ความจำเป็นในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยเริ่มน้อยลงค่ะ ส่วนอีกฝ่ายค่ะ อาจจะมองว่าหากความตึงเครียดเรื่องของวิกฤตธนาคารเนี่ยลดลงแล้วและตลาดแรงงานเนี่ยยังคงแข็งแกร่งอยู่ ก็อาจจะยังจำเป็นนะคะที่จะต้องขึ้นดอกเบี้ยเพื่อยับยั้งเงินเฟ้อที่มันมีลักษณะถือ sticky นะคะหรือหนืดขึ้นนั่นเองนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ ตลาดตีความและให้น้ำหนักกับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือนพฤษภาคมที่ fully priced in ไปแล้วนะคะที่ ยี่สิบห้า basis point โดยดอกเบี้ยจะยืนที่ ห้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ในการประชุมวันที่ สองถึงสาม พฤษภาคมนี้ค่ะ ส่วนดอกเบี้ยในเดือนมิถุนายนนะคะ ตอนนี้ดูจากตัวของ swap trader เนี่ยเขาก็มองว่าอาจจะคงดอกเบี้ยในเดือนมิถุนายนนะคะ ส่วนกรกฎาคมเนี่ยอาจจะต้องมาประเมินกับตัวเลขเศรษฐกิจอีกครั้งค่ะ หลังจากที่ median rate นะคะ ในเดือนกรกฎาคมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดหนึ่ง ก็บ่งชี้ว่าดอกเบี้ยเนี่ยอาจจะลดลงแล้วนะคะ อาจจะมีความเป็นไปได้ที่ดอกเบี้ยจะเริ่มลดลงตั้งแต่กรกฎาคมค่ะ แต่จากสถานการณ์นะคะทำภาพเศรษฐกิจรวมและตัวของ labor market ที่ยังคงแข็งแกร่งเราก็เชื่อได้ว่าอาจจะมี การปรับลดอัตราดอกเบี้ยปีนี้นะคะหนึ่งหรือสองครั้งนะคะในช่วงไตรมาสสี่ปีนี้ค่ะ Data Dependence ค่ะยังเป็นยังมีความสำคัญนะคะ แล้วก็เป็นปัจจัยที่บ่งชี้ถึงแนวโน้มในปีนี้นะคะ ซึ่งในสัปดาห์นี้ค่ะจะมีตัวเลข New Home Sales หรือยอดขายบ้านใหม่นะคะ และก็ จี ดี พี ค่ะ โดยทั้งสองปัจจัยนี้ค่ะ มีแนวโน้มจะชะลอตัวลงนะคะ และจะเป็นปัจจัยที่ทำให้กรรมการเฟดฝั่ง hawkish นะคะ ที่มองว่าระบบธนาคารและเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยมีความยืดหยุ่นเพียงพอที่จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยได้เพิ่มเติมนะคะ จากเดือนพฤษภาคมเนี่ยเริ่มชะลอตัวลงค่ะ สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจในวันนี้ที่ต้องจับตานะคะ ก็คือราคาบ้านค่ะ หรือ Home Price นะคะ ซึ่งจาก เอส แอนด์ พี CoreLogic Case Shiller นะคะ หรือดัชนีราคาบ้าน ยี่สิบ เมืองใหญ่ของสหรัฐค่ะ มีแนวโน้มจะติดลบนะคะ หรือหดตัวลงเป็นครั้งแรกตั้งแต่พฤษภาคมปี สองพันสิบสอง โดยราคาบ้านค่ะ ได้ลดลงตั้งแต่กรกฎาคมปีที่ผ่านมานะคะ และจะเป็นครั้งแรกที่ติดลบหากเทียบในรายเดือนนะคะ และตลาดประเมินว่าจะหดตัวที่ลบ ศูนย์จุดหนึ่ง จาก สองจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ขยายตัวค่ะ แม้ว่าราคาบ้านค่ะจะส่งสัญญาณเบื้องต้นของการถึงจุดต่ำสุดนะคะ แต่เรายังคาดว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยต่อไปนะคะ ในเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะ ซึ่งก็จะกดดันยอดขายบ้านในช่วงฤดูใน spring season นั่นเองค่ะ ตามมาด้วยค่ะ ยอดขายบ้านใหม่หรือ New Home Sale นะคะ ก็ประเมินว่าจะมีการชะลอตัวลงมาจาก หกแสนสี่หมื่น หลังก็มาที่ หกแสนสามหมื่น หลังนะคะ หรือลดลงประมาณลบ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากการขยายตัวที่ หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ยอดขายบ้านใหม่ค่ะ มีแนวโน้มจะลดลงในเดือนมีนาคมหลังจากที่ยอดขายที่เพิ่มขึ้น ก็คือต้องบอกว่าหลังจากที่ในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยมีเซอร์ไพรส์ที่ยอดขายมีแบบการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ ส่วนปัญหาความสามารถในการจ่ายเนี่ยเริ่มจะเริ่มติดขัดแล้วนะคะ รวมถึงอัตราการจำนองที่สูงขึ้นเนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มภาระในการจ่ายรายเดือนนะคะ รวมถึงอัตราการออมที่เริ่มต่ำลงค่ะทำให้การชำระเงินดาวน์เนี่ยยากขึ้น ก็จะส่งผลกระทบต่อยอดขายนะคะ ซึ่งตลาดเนี่ยกำลังประเมินว่าอาจจะมีการ rotate จากบ้านในกลุ่มของ higher end นะคะ มายังกลุ่ม lower end นะคะ ซึ่งอาจจะทำให้ปริมาณการขายเนี่ยอาจจะมีเสถียรภาพมากขึ้นค่ะ อัตราผลตอบแทนของสหรัฐค่ะ เพิ่มขึ้นในเดือนเมษายนนะคะ หลังจากที่ลดลงในเดือนมีนาคมนะคะ ก็เราบอกว่าหลังจากที่มีแนวโน้มว่าเงินเฟ้อเนี่ยจะมีความหนืดขึ้นนั่นเองทำให้ hedge fund ค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มมีเสียงแตกนะคะ โดยฝ่ายหนึ่งเนี่ยเชื่อว่า bond yield จะเร่งตัวขึ้น โดยเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยจะไม่ได้เข้าสู่ภาวะ recession นะคะ ในขณะที่อีกฝ่ายค่ะประเมินว่าดอกเบี้ยสหรัฐเนี่ยจะปรับตัวลดลงเท่าไหร่ในปีนี้ หลังจากที่เศรษฐกิจเนี่ยจะถูกเร่งจาก Credit Crunch นะคะ ให้เข้าสู่ recession นั่นเองค่ะ ข้อมูลจาก Commodity Future Trading Commission นะคะ แสดงให้เห็นว่า leverage investor นะคะ มีการเพิ่ม short position ใน ten year Treasury Future นะคะ มากที่สุดเป็นประวัติการเลยค่ะ ที่ หนึ่งจุดสองเก้า ล้านสัญญาณวันที่ สิบแปด เมษายนนี้ค่ะ และเป็นสัปดาห์ที่ ห้า นะคะ ที่เป็น net short เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ โดยการ short position ที่เพิ่มขึ้นนะคะทำให้ตีความได้ว่าตัวของนักเก็งกำไรหรือ leverage investor แล้วรวมถึง hedge fund นะคะประเมินว่าดอกเบี้ยเนี่ยใกล้ peak แล้ว และอาจจะเป็นแรงกดดันให้เศรษฐกิจเข้าสู่ภาวะถดถอย หรือเฟดอาจจะกลับลำสำหรับดอกเบี้ยได้ในไม่ช้านะคะ โดย bond yield จะมีลักษณะในการชะลอตัวลงหลังจากนี้ค่ะ สำหรับการประเด็นเรื่องของการเมืองสหรัฐนะคะ มีความคึกคักมากขึ้นนะคะ หลังจากที่ไบเดนเนี่ยเขาตัดสินใจที่จะลงชิงตำแหน่งตัวแทนพรรคเดโมแครตนะคะ โดยจะมีการประกาศในวันนี้ ซึ่งปัจจุบันค่ะไบเดนอายุ แปดสิบ แล้วนะคะ ก็จะเป็นตัวแทนที่สำคัญของเอ่อขอโทษค่ะ ซึ่งปัจจุบันค่ะไบเดนมีอายุ แปดสิบ แล้วนะคะ ก็จะเป็นตัวแทนของพรรคเอ่อเดโมแครตนะคะ ส่วนทรัมป์ค่ะก็จะได้เป็นตัวแทนของริพับลิกันค่ะ ซึ่งประเมินว่าน่าจะมีคะแนนเสียงที่สามารถจะจะทำให้เป็นตัวแทนได้นะคะ และหากเป็นเช่นนั้นค่ะ การเลือกตั้งในวันที่ ห้า พฤษภาคมปีหน้านะคะ ก็จะเห็นการกลับมาชิงชัยอีกครั้งของทั้งคู่ค่ะ ส่วนในสัปดาห์นี้ค่ะ ยังคงมีประเด็นเรื่องของ debt ceiling ที่ยังต้องติดตามต่อไปนะคะ สรุปภาพรวมการเงินการลงทุนค่ะ ตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยแฟลตนะคะ โดยทางเทคนิคของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ยแนวต้านสำคัญอยู่ที่ประมาณ สี่พันสองร้อย จุด ก็อาจจะมีupside จากนี้ที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ ทั้งนี้ค่ะกลุ่มอุตสาหกรรมที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นมากที่สุดก็คือ Energy นะคะ เมื่อวานนี้บวกมา หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อาจจะมีมุมมองเชิงบวกเรื่องของเศรษฐกิจนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะจากตัวเลข จี ดี พี แล้วก็ตัวเลขบ้านรวมถึง พี ซี อี ที่มีความหนืดนะคะ แต่ก็ชะลอตัวลงค่ะ เป็นปัจจัยที่ทำให้ Dollar Index ค่ะ ล่าสุดอ่อนแรงค่อนข้างมากนะคะ แตะที่ระดับร้อย หนึ่งร้อยจุดเก้าเก้า แล้วนะคะ ในเช้านี้ ส่งผลให้ยูโรค่ะ ก็เลยแข็งค่าขึ้นแรงนะคะ แตะ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ ต่อดอลลาร์นะคะ นอกจากนี้ค่ะ bond yield ค่ะ ก็มีการชะลอตัวลงหลังจากที่ hedge fund ก็เริ่ม short position สำหรับ ten year Treasury Future นะคะ ซึ่งก็เป็นการบอกชี้ว่าแนวโน้ม bond yield เนี่ย สิบ ปีจะชะลอตัวลง และตีความว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยจะชะลอตัวลงจากนี้ค่ะ ซึ่งอาจจะเป็นการเปิด gap ของดอกเบี้ยนะคะ ที่อาจจะกลับลำเป็นขาลงได้ในไม่ช้าค่ะten year bond yield ค่ะอ่อนค่าแตะระดับ สามจุดสี่แปด ส่วน two year นะคะ อ่อนตัวแตะระดับ สี่จุดศูนย์แปด แต่ยังยืนเหนือ สี่เปอร์เซ็นต์ได้นะคะ จากการ price in ของดอกเบี้ยที่จะขึ้นในสัปดาห์หน้าค่ะ ทองคำค่ะ เร่งตัวขึ้นเหนือ สองพัน จุดแล้วนะคะ ก็ยืนที่ สองพันหก สองพัน กับ หก จุดนะคะ ล่าสุดหลังจากที่ดอลลาร์อ่อนค่าและเป็นไปตามคำแนะนำในการทยอยซื้อเมื่อวานนี้นะคะ หลังจากที่ต่ำกว่า สองพัน ที่ไม้แรกนะคะ ส่วน ดับเบิลยู ที ไอ อยู่ เจ็ดสิบแปด เหรียญ Brent อยู่ประมาณ แปดสิบสอง เหรียญต่อบาร์เรลค่ะ ตลาดหุ้นยุโรปค่ะแฟลตนะคะ โดยการประกาศผลประกอบการเร่งตัวขึ้นนะคะนำโดยกลุ่มธนาคารค่ะ ในในขณะที่เอเชียก็แฟลตเช่นเดียวกันนะคะ มีข่าวเรื่องของ Louis Vuitton นิดนึงนะคะ ซึ่งเป็น Luxury Brand ทั่วโลกนะคะ ประกาศว่ามูลค่าตลาดของ Louis เนี่ยเกิน ห้าแสนล้านดอลลาร์ เป็นครั้งแรกในยุโรปนะคะ และกลายเป็นบริษัทยุโรปแห่งแรกที่บรรลุเป้าหมายดังกล่าวนะคะ เนื่องจากว่ายอดขายสินค้าฟุ่มเฟือยที่เฟื่องฟูในจีน และค่าเงินยูโรที่แข็งค่าขึ้นค่ะ ซึ่งประเด็นค่าเงินยูโรเดือนนี้นะคะ พุ่งสูงแข็งค่าขึ้นรอบในรอบกว่า หนึ่ง ปีนะคะ เนื่องจากว่าดอลลาร์เนี่ยอ่อนค่าลงโดยปัจจัยก็คือความคาดหวังของตลาดที่เพิ่มขึ้นว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยจะถดถอยและกระตุ้นให้ธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยลดอัตราดอกเบี้ยลงได้ในปีนี้ค่ะ ความสำเร็จของหลุยส์นะคะเกิดขึ้นในเวลาไม่ถึง สอง สัปดาห์ค่ะ หลังจากที่หลุยส์เนี่ยติดอันดับ สิบ บริษัทที่ใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งได้แรงหนุนจากยอดขายที่เพิ่มขึ้นในไตรมาสหนึ่งนะคะ ต่อมาต้องบอกว่าคู่แข่งอย่าง Hermes นะคะ ที่ได้มีการเผยตัวเลขเอ่อ earning นะคะที่ออกมาก็แข็งแกร่งค่ะ ก็เป็นการตอกย้ำว่าการเปิด การที่ราคาหุ้นของทั้งสองแบรนด์เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นมาก็เป็นไปเป็นมาจากการเปิดประเทศของจีนนั่นเองนะคะ เนื่องจากว่าทำให้มีการซื้อที่มากขึ้นนะคะสำหรับตัว Luxury Brand ค่ะ และทำให้เบอร์นาร์ดอาร์โนนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของนะคะ เป็นบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในโลกแล้วค่ะ ความต้องการเรื่องของสินค้าหลุยส์ที่เพิ่มขึ้นนะคะ แม้ว่าอัตราเงินเฟ้อจะพุ่งขึ้น และอัตราดอกเบี้ยจะเพิ่มขึ้นนะคะ และแนวโน้มเนี่ยเศรษฐกิจโลกอาจจะชะลอตัวนะคะ ก็แต่ก็ยังมีความต้องการในสินค้าที่เพิ่มขึ้นนะคะ แต่จะเห็นได้ว่า พี อี สำหรับกลุ่ม Luxury Brand นะคะ เริ่มมีการปรับตัวสูงขึ้นแล้วนะคะท่านอาจจะทำให้ upside น้อยลงค่ะ ส่วนตลาดหุ้นจีนค่ะ ปรับตัวลดลงนะคะ แม้ว่า พี บี โอ ซี จะมีการ inject เงินเมื่อวานนี้นะคะ เก้าสิบห้า ล้านหยวนค่ะ โดยเป้าหมายไม่ได้กระตุ้นเศรษฐกิจ แต่จะเป็นการอัดฉีดเพื่อเพิ่มสภาพคล่องให้มีเสถียรภาพในช่วงปลายเดือนนี้นั่นเองค่ะ แต่แนวโน้มค่ะในการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยอาจจะมีเพิ่มขึ้นนะคะสำหรับ ครั้งในระยะถัดไปค่ะ ส่วนญี่ปุ่นค่ะยังคงเดินหน้ามาตรการ Yield Curve Control ต่อไปนะคะ และคาดว่าเงินเฟ้อของญี่ปุ่นเนี่ยจะเริ่มค่อยๆชะลอตัวลงค่ะ ส่วนการท่องเที่ยวจะเป็น driver หลักในการผลักดันเศรษฐกิจของญี่ปุ่นในปีนี้ค่ะสำหรับกลยุทธ์การลงทุนนะคะ เราประเมินว่าตัวเลขยอดขายบ้านที่ชะลอตัวลงนะคะรวมถึง จี ดี พี จะเป็นปัจจัยทำให้ดอลลาร์อ่อนค่า ก็จะส่งผลบวกต่อทองคำนะคะ โดยคำแนะนำให้ทยอยสะสมเมื่อวานนี้ที่หนึ่งไม้ หากมีการเร่งตัวขึ้นเหนือ สองพันสามสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์นะคะ ก็จะให้ขายค่ะค่ะ ก็จะเป็นการทำกำไรระยะสั้นนะคะ ส่วน โดยประเด็นนี้นะคะ การ call ขายเนี่ยเดี๋ยวเราจะแจ้งอีกครั้งนะคะ นอกจากนี้ค่ะ การ short position ที่เพิ่มขึ้นของ hedge fund นะคะ ก็อาจจะทำให้ตีความได้ว่านักเก็งกำไรเริ่มประเมินว่าดอกเบี้ยอาจจะกลับเป็นขาลงในไม่ช้า โดยจากกราฟนะคะจะเห็นสัญญาณเรื่องของการ short เป็นตัวนำนะคะ จากนั้น ten year bond yield ก็จะค่อยๆ ปรับตัวลดลงมาดังนั้นค่ะ กลยุทธ์การลงทุนแนะนำให้rotate จาก bond นะคะที่เป็น duration สั้นนะคะ มายัง bond ที่เป็น duration ยาวค่ะ โดยมีกองทุนแนะนำก็คือ เอ็ม ยู Bond นะคะ และ ยู จี นั่นเองนะคะ ให้ทยอยสะสมตั้งแต่สัปดาห์หน้าเป็นต้นไปค่ะ นอกจากนี้ค่ะเรายังคงคำแนะนำให้ทยอยสะสมหุ้นกลุ่ม consumer นะคะ ทั้ง consumer discretionary และ consumer staple นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกองทุน เค ที Luxury นะคะ T Premium Brand และ เอส ซี บี Europe นะคะ ที่เน้นการลงทุนใน consumer นะคะ และจากการปรับตัวเพิ่มขึ้นของ Louis Vuitton ก็ทำให้ราคาของ กองทุนปรับตัวเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามและกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ